ยโสธรครับ มีการติดตามเรื่องของอุบัติเหตุ บอกว่าบ่มีอุบัติเหตุเพิ่มนะครับ มีการเร่งสร้างความการรับรู้คุมประพฤติ หากเมาแล้วขับสิมีการติดเรื่องของกำไล EM ห้ามออกนอกบ้านพร้อมส่งผลงานห้องฉุกเฉินเพื่อดัดนิสัยครับ ที่ห้องประชุมสุนทรราชวงศา ศาลากลางจังหวัดยโสธร นายวิเชียร สุดาทิพย์ ปลัดจังหวัดยโสธร เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน ช่วงเทศกาลปีใหม่ 2569 เพื่อประเมินสถานการณ์วางแผนดูแลพี่น้องประชาชน ที่ใช้รถใช้ถนนช่วงเทศกาลปีใหม่ โดยสถานการณ์ล่าสุดเป็นที่น่าพอใจครับ เพราะตลอดทั้งมื้อของ 1 มกราคม คือช่วงเข้าวันปีใหม่ บ่มีอุบัติเหตุเกิดขึ้น ส่งผลให้ภาพรวม 7 มื้ออันตรายของยโสธร มีสถิติสะสมการเกิดอุบัติเหตุเพียง 2 เทื่อ บาดเจ็บ 2 ราย แพทย์อนุญาตให้กลับบ้านแล้ว 1 ราย ยังรักษาโตต่ออีก 1 ราย เฮ็ดให้ยโสธรเนี่ยจัดอยู่ในลำดับที่ 64 ของประเทศ ซึ่งสะท้อนถึงมาตรการป้องกันที่มีประสิทธิภาพ แม้ว่าตัวเลขสถิติจะเบิ่งงามนะครับ ว่าตัวเลขที่บ่มีการเสียหายผู้เสียชีวิตที่เกิดขึ้น แต่ด้านการบังคับใช้กฎหมายยังคงเข้มข้นสูงสุด โดยทางตำรวจภูธรจังหวัดยโสธรดำเนินคดีกับผู้กระทำความผิดใน 10 ข้อหาหลักสูงถึง 1,214 ราย เพื่อป้องปรามบ่ให้เกิดการสูญเสีย ในโอกาสนี้ปลัดจังหวัดยโสธรได้แสดงความห่วงใยและเน้นย้ำถึงมาตรการคุมประพฤติที่เข้มงวดขึ้น ยกตัวอย่างสถิติภาพรวมประเทศที่มีคดีเข้าสู่ชั้นศาล แบ่งเป็นเมาแล้วขับ 2,793 ราย เสพแล้วขับ 150 ราย ขับรถประมาท 4 ราย ขับรถซิ่ง 2 ราย ที่ศาลมีคำพิพากษาให้ถ้ารอลงอาญา สั่งคุมประพฤติ โดยผู้กระทำความผิดต้องเจอกับมาตรการดัดนิสัยที่เข้มข้น เพื่อให้หลาบจำตระหนักถึงผลกระทบต่อสังคม บ่ว่าสิเป็นต้องมารายงานโตต่อพนักงานควบคุมประพฤติตามกำหนดเดือนละเทื่อ และก็ยังต้องเฮ็ดงานเพื่อสังคมตามจำนวนชั่วโมงที่กำหนดในรูปแบบที่สร้างจิตสำนึกโดยตรง บ่ว่าสิเป็นทำความสะอาดโรงพยาบาล ดูแลผู้ป่วยติดเตียงหรือเหยื่อจากอุบัติเหตุ ทำความสะอาดจุดเสี่ยงอุบัติเหตุ หรือไปบริจาคโลหิต รวมถึงต้องเข้ารับการอบรมจราจรนะครับ กฎหมายจราจร ซึ่งศาลอาจสั่งพักใช้ใบขับขี่เป็นเวลา 6 เดือนหรือหลายกว่านั้น สำหรับกลุ่มเสี่ยงที่มีปริมาณแอลกอฮอล์สูงนะครับ และก็กระทำผิดซ้ำ ศาลอาจสั่งให้ติดอุปกรณ์ติดตามโตหรือกำไล EM พร้อมเงื่อนไขก็คือห้ามออกจากบ้านในยามวิกาลก็คือช่วง 4 ทุ่มจนฮอดตี 4 เป็นเวลา 15 มื้อถึง 30 มื้อ เพื่อตัดวงจรการสังสรรค์การกินแล้วขับ นะครับ โดยทางจังหวัดยโสธรก็ฝากเน้นย้ำนะครับ เตือนพี่น้องประชาชน ให้เฉลิมฉลองช่วงเทศกาลปีใหม่อย่างมีสติ เคารพกฎจราจร เมาบ่ขับ เพราะนอกจากจะเสี่ยงอันตรายถึงชีวิตแล้ว ก็ยังมีบทลงโทษตามกฎหมายอีกนำครับ